สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้โรงเรียนของเราจะมีการแข่งขันโครงการตระหนักรักภาษาไทย ครั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอเริ่มการแข่งขันณบัดนี้
ไอ้สัสไอ้เหี้ยเป็นอะไรที่เงียบมาก
มันจะโฟกัสหาปอมไงแค่เมื่อกี้สีออก
กระโดดนะ กระโดดขึ้นดิ
กระโดดดีสิให้มืออันหนึ่งสองสาม
หนึ่ง ละนองละยองละยา
กูได้
นองละยองละยา กูอันนี้ก็คือแบบชัดไง
มันต้องยะลาไง มัน
แต่กูอู้ละยา
ละยา
นะคะ นะคะมันไม่มีนี่ มีแต่นะคะ
เช็ค เช็คต้องมีกอไก่
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม อุ้ยลืมกระโดดหนึ่งสองสาม เย้ ก็หนึ่งสองสาม
เย้
ยัง
สองสาม
สองสาม เย้
ยัง
มึงลืมอู้บอส สองสาม
เย้ มึงไม่เย่ตัวสุดท้ายกับกู
สาม
กูลืมบท
ทุกทิศรวมจิตใจไว้ด้วยรัก ร่วมพิทักษ์อาณา